กรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตเปิดปีอย่างยิ่งใหญ่ เดอะ กรุงไทยแอกซ่า อินเตอร์เนชั่นแนล บลูคาร์เพท บริษัทกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิต จำกัด มหาชน จัดงานทาวน์ฮอลล์มาในธีม เดอะ กรุงไทยแอกซ่า อินเตอร์เนชั่นแนล บลูคาร์เพท นำโดยมิสเตอร์ฮัสซัน แอล ชาบราวิชิ CEO ของ แอกซ่า อินเตอร์เนชั่นแนล มาร์เก็ต และคุณแซลลี่ โอฮาร่า ประธานเจ้าหน้าที่บริหารแอกซ่าภูมิภาคเอเชียอาคเนย์และประเทศเกาหลีใต้ กล่าวเปิดงานพร้อมสะท้อนความแข็งแกร่งและโอกาสการเติบโตของภูมิภาคเอเชียอาคเนย์และเกาหลีใต้ที่มีมาอย่างต่อเนื่อง
AXA มีแผน 3 ปี Unlock the Future จำได้ไหมคะ 2024 ถึง 26 ปีนี้เป็นปีที่ 2 ซึ่ง priority กลยุทธ์ของเราต้องอ้างอิงกับ priority ของ AXA Group เราจะวางแผนประมาณนี้ จะไม่ได้พูดถึงรายละเอียด แต่อยากให้ทุกคนเห็นว่า priority strategy มีอะไรบ้าง แน่นอนการเจริญเติบโตใน 3 รูปแบบ 1. ประกันชีวิต Life is back ดีมากสำหรับเรานะคะซึ่งเราต้องสร้างกองทัพ สร้างคุณภาพ เข้าถึงลูกค้ามากขึ้นในปีนี้ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจสำหรับลูกค้าของแบงก์แล้วก็ลูกค้าของเอเจนซี่และ corporate เสาที่ 2 เกี่ยวกับประกันภัย ทุกคนทราบไหมคะว่าในธุรกิจของเราในพื้นที่ของเรา เรามีไม่กี่บริษัทที่มีประกันชีวิตกับประกันภัย และเป็นบริษัทอินเตอร์แบบเรา ซึ่งเราต้องใช้ advantage ที่เรามีอยู่ เพื่อสร้างให้ธุรกิจของเราไปได้ดีและเพื่อความสะดวกสบายของลูกค้า 3. Expand สุขภาพ ยังเป็น hot topic สำหรับลูกค้า ถามเขาว่าอยากได้อะไร อยากได้แผนสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยหรือประกันชีวิต และบริษัทตอนนี้อยากได้ employee benefit มากขึ้น ทุกพื้นที่ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย และพูดถึง One AXA เราไม่ได้พูดถึงแค่ One AXA ในประเทศไทย แต่พูดถึง One AXA กับ international market เพื่อจะช่วยให้เราไปได้ดีและไปได้เร็ว โอเคไหม แล้ววันนี้เป็นโอกาสสำหรับทุกคนด้วยที่จะได้มีอะไรใหม่ในชีวิตในแต่ละวัน แล้วสำคัญที่สุดเรา The people อะเราต้องดูแลกัน และเราต้องกล้าทำอะไรใหม่นะคะต้องกล้าเปลี่ยนชีวิตเพื่อดีขึ้น
นอกจากนี้ยังได้มีการเปิดตัว CEO คนไทยคนแรกของบริษัท คุณณัฐพิสิทธิ์ ครุฑครองชัย ที่ได้ประกาศวิสัยทัศน์ ตอกย้ำความสำเร็จภายใต้ค่านิยมหลัก One AXA ที่มุ่งเน้นให้พนักงานทุกคนมีส่วนร่วมในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่ง บนความเชื่อมั่นในพลังของความเป็นหนึ่งเดียวกันของกรุงไทยแอกซ่าที่จะพากันก้าวสู่การเติบโตอย่างยั่งยืน ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ยังมีคณะผู้บริหารจาก International Market ภูมิภาคเอเชียอาคเนย์และเกาหลีใต้ ธนาคารกรุงไทย รวมถึงกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิต ฝ่ายขาย และพนักงานเข้าร่วมกว่า 1,200 คน ณ โรงภาพยนตร์สยามภาวลัยรอยัลแกรนด์เธียเตอร์ บายกรุงไทยแอกซ่าไลฟ์
ตื่นเต้นรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างที่สุดครับที่ได้มายืนณตรงจุดนี้ บ้านหลังที่3ของผมนี่ครับหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง บ้านหลังนี้เนี่ยนะครับ เป็นบ้านที่มีเสาอยู่4ต้นด้วยกัน เป็นเสาที่4ต้นที่มีความสมดุล เสาต้นแรกครับ คือผู้ถือกรมธรรม์เสาต้นที่2คือ distributor ก็คือผู้จัดจำหน่าย เสาต้นที่3คือผู้ถือหุ้นและเสาต้นที่4ครับคือพนักงาน ผมไม่ใช้คำว่า customer นะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าทั้ง4คนนี้ทั้ง4เสานี้คือ customer ของเรา เรา customer centric เราจะดูแลผลประโยชน์ของทั้ง4คนนี้ครับ ผมเชื่อว่า employee come first ครับ ผมก็เลยบอกทุกท่านอย่างนี้ครับ เราไปทีละ step ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับ step แรกคืออะไรรู้ไหมครับ ขึ้นเป็นอันดับ3ให้ได้ก่อน เราเป็นแชมป์รัชดาให้ได้ก่อนครับ ผมอยากจะถามทุกท่าน เชื่อไหมครับ เชื่อไหมครับ ว่าเราสามารถที่ชนะตัวเองทุกเดือน จนเรากลายเป็นที่หนึ่งได้ เชื่อไหมครับ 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 No you can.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  Say it. No you can. No you can. ได้ไม่ได้ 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 ผมมั่นใจเหลือเกินครับว่าเราทำได้ You will never walk alone ครับ โชคดีครับ